สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดมาถึงเรื่อง Soft Power Phuket นะครับผม ก่อนอื่นเรามาพูดถึงที่มาของจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลด้านตะวันตก ในน่านน้ำทะเลอันดามัน เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญอันดับต้นๆของประเทศและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเพราะมีธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งชายหาดทะเลและหุบเขา โดยเด่นด้วยหาดทรายขาวราวกับแป้ง และน้ำทะเลสีครามสวยสดใสเปรียบได้กับไข่มุกแห่งท้องทะเลอันดามัน ต่อมาจะเป็นชุดประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งเรียกว่าชุดยายามาบา ซึ่งชุดนี้จะใช้ผ้าลูกไม้หรือผ้าลูเบีย ตัดให้เข้ารูปมีทรวดทรงองค์เอวเป็นเสื้อแขนยาวติดกระดุมสีทองความยาวระดับสะโพกบน สามารถประดับได้ด้วยเข็มกลัดใส่เข้าคู่กับผ้าปาเต๊ะ และต่อมาชุดบาบาเป็นเสื้อคอตันแขนจีบกระดุมสีทองมีกระเป๋าสองใบตรงด้านหน้าของเสื้อ ใช้ผ้าคอตตอน ผ้าป่าน หรือผ้าอะไรก็ได้ที่ชอบ ตกแต่งด้วยเข็มกลัดใส่เข้าคู่กับผ้ามาเต๊ะ ต่อมาจะเป็นประเพณีสำคัญของชาวภูเก็ตนะครับ ซึ่งเรียกว่าประเพณีถือศีลกินผัก จัดในวันขึ้น 1 ถึง 9 ค่ำเดือน 9 ของจีน ที่อยู่ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปี ระหว่างถือศีลกินผักชาวบ้านจะได้ไปรับอาหารจากศาลเจ้า มีพิธีกรรมตามความเชื่อโดยชาวบ้านสองฝั่งถนนจะจุดประทัดกันเสียงอื้ออึงไปตลอดสาย ประเพณีกินผักนี้ถือว่าเป็นการอุทิศความดีให้กับพระและเทวดาฟ้าดิน เพื่อให้พระคุ้มครองชาวภูเก็ตและเกาะยึดตลอดไป ต่อมาจะเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งเรียกว่าตึกซิโนโปรตุเกสเคยเป็นสถานีตำรวจตำบลตลาดใหญ่บริเวณจังหวัดภูเก็ต มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปี เป็นอาคารสองชั้นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบซิโนยุโรเปีย ทรงเป็นรูปตัว L ตรงส่วนมุมตัว L ทำเป็นหอรายงานสี่ด้าน เป็นนาฬิกาแบบเงียบ หลังคาทรงปัญญาทาสีขาวเช่นเดียวกัน เรียกว่าสถานีตำรวจขนาดใหญ่ หรือโรงพักตำรวจตลาดใหญ่ ปัจจุบันคือมิวเซียมภูนาคราเพอรานาการนิเทศ และนี่นะฮะคือ Soft Power Phuket ที่เราได้รู้จักกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ